คิดฮอดสาวหมวยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามสาวหมวย channel นะคะ กดแชร์ด้วยนะ ข้างบักองุ่นจ้า ข้างบักองุ่นอยู่หน้าบ้าน ฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้ ต้นมะรุมข้างบ้าน เพิ่งสิให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อเลยค่ะ ตกทั้งวัน มะรุมกำลังเป็นหน่วย งามงามค่ะ ดกพร้อม มะรุมข้างบ้าน ตกเบิดมื้อเลย เดี๋ยวสาวหมวยสิพามาเบิ่งบักองุ่นอยู่หน้าบ้านจ้า นี่ไง เป็นลูกแล้ว <laughs> เป็นลูกแล้วค่ะ เริ่มโตแล้ว สวยไหม องุ่นหน้าบ้านค่ะ โอ้ เป็นลูกแล้ว มีหลายช่ออยู่ค่ะ แต่ว่ามันหลบ มันสีเขียวก็เลยบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวสิให้เบิ่งฝั่งนี้ นี่ไง ช่อองุ่น เห็นไหมคะ เห็นว่ามันหลบ <laughs> นี่ไง องุ่นหน้าบ้านค่ะ นี่ไง เห็นไหม หลายช่ออยู่แต่ว่ามันหลบ โอ้ ฝนตก ฝนริน องุ่นหน้าบ้าน ตอนนั้นเห็นหลายช่ออยู่ มันหลบ <laughs> มื้อนั้นเห็นอยู่ เริ่มเป็นลูกแล้วค่ะ ติดลูกแล้ว บ้าน มันลูกสีเขียวก็เลยหลบ เริ่มออกให้เห็นแล้วค่ะ เริ่มออกลูกให้เห็น <laughs> มันสีเขียวมันเลยหลบ ให้เบิ่งแค่นี้คร่าวๆค่ะ องุ่นหน้าบ้าน มะนาวโห่ มะนาวโห่สวยๆค่ะ
นี่สิมาชมสวนเด้อฝนตกอยู่บ้าน สวนบักแฟงกำลังเป็น
ยายดวนสิพาสมหยัง
มาเอาเด้อพี่น้องบักแฟง
อู้ ใส่เบิ่ง บักแฟงพี่น้องมีแฟงอยู่หลังคาจักหน่วยน่ะคุณแม่มีเอา
เออ สี่หน่วยหาหน่วยพุ่นแล้ว
แม่เอามันหลายแล้วนี่
เออ
ว่าแต่เห็นนำเราบ่
มาเอาเด้อ
นี่หลายลูกอยู่พี่น้องจักหน่วยหนึ่งสอง
เออ
สาม
ห้าหกพุ่นละทั้งพุ่น
เจ้
เออ
เอออยู่หลังคาพี่น้อง เอาฟังนั่นเบิ่งนะ นี่อยู่หลังคา เดี๋ยวดิเนี่ยเราสิพาชมสวนอยู่บ้าน ใส่คุณแม่เอาลูกนี้ไปแล้วติ
ไปแล้ว นี่ลูกนึงมาเอาไปกินเด้อบักแฟงอ่ะ
โอ้ ต้นกล้วย โอ้ต้นกล้วยอันนี้เป็น
เออสวนอ้อยสวนอ้อยสวนกล้วย
เครือออกแล้ว
สวนกล้วยสวนอ้อย
สิพาให้ยายดอนพาชมสวนอยู่บ้าน
เออ พาสมสวนอยู่บ้านฝนตก
นี่ยอดคือเป็นตาแซ่บแท้
บ่ไปนะ
นี่เราปลูกอ้อยพร้อมพี่น้องอันนี้ใบเตย
ใบเตย เออใบเตยเฮ็ด ขนม
แล้วแม่เราสิพาไปเอาใบตอง
นี่รถตาเอ้ย
ฮะ
จะได้เอาไปซื้อวะใบอ้อมมา
เออ
เนาะ
ทางพุ่นบ่ไปเอาหลังบ้านบ่
เออ ดูไปตองเด้อ
<laughs> เอาใบตองไปหมกปลา
ใบตองเป็นมกปลา
<laughs>
เอาบ่ได้ยอด
คุณแม่สิพาไปเบิ่งหยัง
สิพามาชมบักส้มเขียวหวาน
<laughs> ส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้ง
เออสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งอันนี้ข้างบ้านเด้อพี่น้อง
เออข้างหน้าบ้านสิ
ส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้ง
เออ
เออ
พามาเบิ่งเด้
ตะลิงปิง
อ
ผักตะลิงปิง
มาเบิ่งต้น
ตะลิงปิง
สลิงปิงเด้อ
นี่เด้คุณแม่เป็นลูก
เออ
เป็นลูกค่ะ เป็นลูกแล้วตะลิงปิง อู้ฝนตก นะ
เอาสิ
คุณแม่สิพาชมสวน อันนี้ภู กำลังงาม
มาชมสวนหงม่วงสิลูก ติดหลายเยอะเลย สวนหงม่วงนะ
วันนี้คุณแม่สิพาชมสวนเตี่ย
เออชมสวนรอบ้าน
พายัง
ไหนบ้าน เอ้าเก็บผักอีตูกันเด้อ
เก็บผักอีตู้ใส่
ฝนสิตกเด้อ เก็บผักอีตูกันเด้อ ใส่หมกปลา
ผักอีตู้ต้นน้อย
นี่เด้อ
ต้นบักลิ้นจี่
ต้นบักลิ้นจี่งาม
ต้นบักลิ้นจี่จักรพรรดิพี่น้องกำลังงาม ลิ้นจี่จักรพรรดิพุ่นน่ะ เอาคุณแม่สิพาชมสวนต่อ
เอ้านี่บักเขีย
บักเขีย
บักเขียเหลืองไปกับพ้น เอาบ่น่ะ
บ่เอาก็ได้ดอก ชมสวนข้างบ้าน มาเอาใบตองกล้วยติ
เอาใบตองกล้วย ฝนก็ตก
<laughs>
ไปแล้วล่ะ
คุณแม่เห็นมีดบ่อยู่หั่นน่ะ
เห็น
ใส่เบิ่งหน่วยกล้วยกัน ให้พี่น้องเบิ่งหน่วยกล้วย กำลังน้อยอยู่ค่ะ
โอ้มันคือออกนอกอะไรแต่ว่าให้ออกน่ะ
ใส่ออกหน่อติ
พูด
ใส่เบิ่งเด้อคุณแม่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ บู๊หน่อกล้วย หน่อกล้วยค่ะ
งามจังเลย
คุณแม่ว่างามจังเลยบัดนี้ ฮะ
บ้านเฮ้ย
ต้นบักเขียบคุณแม่ <laughs> บักเขียบเป็นหน่วยบ่น่ะคุณแม่น่ะ
บักเขียบกำลังบ่ทันเป็น
โอ้บักเขียบข้างบ้านพี่น้องกำลังงามน่ะ คุณแม่พามาชมสวนข้างบ้าน
ผมสวน
<laughs>
ต้นข่าต้นกล้วย
ไปย่างไป พาพี่น้องชมสวนไปนะพี่น้อง โอ้อันนี้ต้นกล้วย นี่ต้นกล้วยอีกต้นหนึ่ง นะคะที่เป็นลูก
ดอกกระเจียว
เนี่ยเราปลูกอย่างเนี้ยน่ะต้นบักซีดา
ดอกกระเจียวค่ะ
ฝรั่งอันนี้ดอกกระเจียวค่ะเราเอามาปลูกไว้ <laughs> ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวสวยจัง
ต้นดอกกระเจียวพี่น้อง ค่ะค่ะย่าง ย่างอ้อมแล้วย่างไปพุ่นคุณแม่
ต้นบักมี่
นี่ต้นขนุนอยู่หลังบ้านค่ะ
ต้นกล้วยหอม
กล้วยนวล
สวนใบตองหมกป่าพี่น้อง ฝนตก ตำข้าวเบียร์หมกปลา
ตำข้าวเบียร์ใส่หมกปลาพี่น้อง
ตำพริกตำข้าวเบียร์ ฝนหมกปลาสิหมกปลาให้ลูกกินอยู่บ้านมื้อเนี่ยฝนตก มากินนำกันเด้อ หมกง่ายๆโลดเด้อพี่น้องเอ้ย ไป
ไก่อิ่มเลย <laughs> ไก่น้อยพี่น้อง ไก่ออกมาหากิน
หมกง่ายๆเลยพี่น้องกินน้ำ
บักใหญ่เลยอิ่มเลยติ
หมกเดียว พี่น้องอิ่มเลย
ได้จักหมกคุณแม่
ได้หก ได้หกหมก
หมกใหญ่อิ่มไปเลย
หมกใหญ่อิ่มเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อ มากินเอาไป <laughs> เอาไปใส่หวดบกกันแล้ววันนั้นละเอา เอามาอัดมันละ อัดใส่ดีๆ อายห่วยๆแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อบัดเนี่ยใกล้แล้ว
เฮ้ยมาเบิ้งบักองุ่นเริ่ม ออกหมากออกผลแล้วเนี่ย
<laughs> พอดีพอยี่สีมาพาไปนะ
โอ้ เบิ้งเบิ้งเบิ้งบักองุ่นเริ่มออกหมากแล้ว มื้อนี้สิกินอะไร
หนึ่งปลา
อันหมกปลาวะนะหมกหนึ่งปลา
หมกปลา
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินเขา
มันหัวตะ เอาอีกลูกนึง
โอ้ น้ำสิไหล
ปลามัน
ปลา ปลา หมกปลาอู้สุกแล้วค่ะ
ทุกคนเนี่ย ใส่จาน
เอ้ยเอาเด้อ
<laughs>
สาวหมวยchannel เด้อบัดนี้แซ่บครับ ของปลา
มาพี่น้อง พอได้เวลาเก่าดอกมื้อนี้ฝนตก
บอกไม่ให้รู้ว่ากินข้าวสวยแล้วเดี๋ยวไปไหนเพื่อนนะ
มื้อนี้ฝนตกแห้งอยู่บ้านเฮาฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวได้กินข้าวอยู่บ้าน มาเขาของหมกปลา โอ้แซ่บคักแซ่บเนี่ยซะ ปลาสวายหมกปลาสวายมันยำยากพี่น้อง มากินน้ำกัน
กินธรรมดานะ
ปลาสวายแซ่บเลย
ก็ไปทำมาทำไง ของไหน
นี่จะผ่านเขาตักอย่างนี้ เรื่องอะไร
มือสองเรา
ไม่ได้ของเรา
แซ่บบ่หมกปลา
แซ่บ
ผมจะล้ำห้องเลย
กินอยู่วัน
ฝนตกเบิดมือเลยเนาะพะยายศรีมื้อนี้
โอ้ตามมือเราโตกัน งานแขกก็ไม่ได้ มาตามมือนะ
อืม
นี่เขาให้ว่า
หมูป่า
ผักเขียบ เขียบสุกอยู่หลังบ้าน คือหมูป่ามันแซ่บแซ่บ หอมปลูกไว้เกิดแล้วพี่น้อง งามค่าเดียว ผักสวนครัว ปลูกเองไม่ต้องได้ซื้อค่ะ ฝนตกใส่ดอกไม้งามงามพี่น้อง ดอกไม้อยู่หน้าบ้านค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อดอกไม้งามงาม โอ้กำลังบานแดงดี ถืกฝนงามเลยบัดนี้ <laughs> ต้นสับปะรดน้อยพี่น้อง สับปะรดน้อย อยู่หน้าบ้านค่ะ สับปะรดนี่เป็นสับปะรดปลูกประดับค่ะ สวยไหม นี่ต้นมัน ใส่กระถางไว้ค่ะ มื้อนี้สาวหมวยอยู่บ้านจ้า ฝนตกเบิดมื้อเลย ไปเบิ่งจริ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 งเป็นตาซังแต่น้องติวหมาน้อย <laughs> ต้องคำเห็นหมาน้อย จริงจริงจริงหมาน้อย ตาซังแท้ <laughs> เด็กเอาจุบจุบจุบกันหน่อย จุบจุบกันหน่อย <laughs>
เจ็บพี่น้องเอ้ยบายบาย บายบาย